จุดจุดเออเก็บเกสนี่เเอานี้เอานี้เอานี้ โอเคนะ พักพักพัก โอเค จะได้เป็นผู้ซ่อนหรือแสวงหา ผู้ซ่อนนะผู้ซ่อนผู้ซ่อน ซ่อนซ่อนซ่อนเย้ โอ้ยโอ้ย ออกไปเลยออกออก โอเคนะครับ ทุกคนผมจะอยู่ ตรงนี้นะ โอ้เหลือเก้าคนที่ซ่อนอยู่แต่ ผมไม่สามารถขยับได้กันนะครับ ทุกคน ลบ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  รักษารักษา กูกู กูกูชินดีกะ กูไม่ยินนะ เหลือผู้ซ่อนเจ็ดคนสุดท้าย มา โอเค เหลือห้าคนผู้ซ่อนสุดท้าย จะตายแล้ว โอเควันนี้ วันนี้เราจะรอดไหม กดตา โอ้ย เดี๋ยวเนาะ อืม ถ้าผู้ซ่อนชนะแล้วก็ชนะนะครับ โอ้โห skeleton skeleton มัน ไอ้ตัว เนียนมาก S R S S S E K E K S S E G พักพักพัก มาเอา ตะวันตก เออได้ออฟ อุ้ยได้ได้ตะวันตก เฉียงเหนือซ่อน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 เย่ ซ่อน ซ่อนเออ มา ตรงนี้น่าจะ เนียน เคไปไปไป ไปไปไป ไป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  กล่องตรงนี้จำไว้ครับ ข้างบ้าน ตรงนี้ดิ ไอ้ skeleton ไอ้ skeleton อืมอืม อืมตาย skeleton จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง ลอกลอกลอก อือ อืออืออือ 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 อือ อืออือ อือเอ้ยทำไมมันหลบเก่งจังวะ เราพ่อก้อนสามคนที่ยังซ่อนอยู่ จนมุมแล้ว แกไม่รู้ว่าฉันใช้ทางลัด <gasps> โอ้ โอ้ยเวลาหมดก่อน แต่ว่าเราก็ตายนะ โอ้ย อืม อันนี้นะนะนี่นะนะนะ กรุณากด ไลค์เกมไม่กดไลค์ยังไงผมกดไลค์ไม่เป็น มานี้ไม่เคยเล่น ชื่อได้ เย้ เชิดรถเอกเอกซ่อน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  เอ้ย มาเหมือนปะ โอเคโอเคเหมือนปะทุกคน โอเคขอร้องเถอะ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  ขอร้อง ขอร้องเถอะ ตอนนี้เราเห็นทุกคนยกเออตรง เราจะมาทางนี้ นี่ นี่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  เออเออโอ้ยยา อือหือ โอเคเรามาหลบในนี้นะ เราเป็นต้นไม้แล้วมาหลบในนี้คิดว่าคนจะรู้กันไหมทุกคน แต่ว่า เล่นซ่อนมีหนึ่งมีเจ็ดคนที่ยังรอด ตอนนี้เป็นผู้ซ่อน นะ เป็นผู้ซ่อน เป็นผู้ซ่อน อยู่ตอนนี้เรารักษาก่อน
ดูแล้วผู้ซ่อนคืออะไร
ก็คือผู้ซ่อนที่เราต้องแปลงร่างเป็นสิ่งของแล้วก็ ซ่อน
แล้วนี่สิ
ตอนนี้เป็นสิ่งของต้นไม้ เดี๋ยวจริงดิ เหมือนมาก ตอนนี้ไม่มีรักษาแล้วทุกคน เก็บเงินก่อน หมดตัวแล้วฉัน เขียนในนี้ในนี้ ในในนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ไป เย้ เย้ เย้โอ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  กิโซดิเชงกองโซ ตอนนี้เงินเรามีแปดร้อยหกสิบบาทนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยกับคิงได้นะครับ